แล้วเมย์เองก็รู้สึกว่าถ้าเขาคือคนเคยมาเล่นละครด้วยกันอะเวลามาเจอกันอีกมันจะมีความแบบไหลลื่นที่แบบดีเข้าไปอีก แล้วเมย์เองดูละครยังรู้สึกเลยว่าเคมีเขาเข้ากันอะเราเลยรู้สึกว่าดีแล้วถ้าเขาเจอคนที่ทำงานแล้วเข้ากันได้ราบรื่นเนี่ยงานจะออกมาดี
เราห่วงอะไร
เหมือนเขาเคยเป็นคู่จิ้นมาก่อนเรากังวลบ้างไหมคะกับเรื่องนี้
ไม่นะคะ คือเมย์บอกเลยว่า คืออย่างที่รู้กันอะงานคืองาน แล้วก็ถ้าจะเรื่องมีคู่จิ้นแล้วจะแบบว่าทำให้เขาประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นอะเป็นเรื่องน่ายินดีอยู่แล้วค่ะ
เรามีห่วงมีอะไร
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เมย์ไม่ได้ห่วงแบบนั้นจะเป็นเรื่องห่วงมากกว่า แต่จะห่วงเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมตูมตามเขาไม่มาอธิบายให้เราฟังก่อนไหมว่าแบบเออเดี๋ยวเราต้องไปเจอวิวนะอะไรอย่างเงี้ย
ไปร่วมงานอะไร
อุ้ยไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องแบบอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่จะเป็นแค่ว่าส่วนใหญ่นะเขาจะบอกกล่าวไว้แล้วว่านี่เดี๋ยวมีละครเรื่องใหม่ตอนละครนี่เดี๋ยวได้เล่นละครนี่กับพ่อเปียกนะพี่อ้อมก็จะตื่นเต้นมากแล้วก็นี่นี่เดี๋ยวแบบถ่ายฉากสวยมากเลยอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
โดยส่วนตัวเมย์กับวิวรู้จัก
รู้จักกันค่ะคุณพี่ นี่แบบนางกินบราวนี่หนูอยู่เลย
เออ
อย่างกับวิวนี่เรา
ส่วนตัวเราหึงไหมคะ
อะไรนะคะ
หึงวิวไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออ
แต่
เพราะว่า
เล่นกันคือเคยถ่ายละครวิวนี่เป็นนางเอกคนแรก ที่เมย์เจอตั้งแต่น้ำขึ้นให้รีบรัก แล้วก็มาเจอกันอีก เล่นนางฟ้าก็เจอกันอีกสาวน้อยก็เจอกันอีก เป็นนางเอกที่เจอหน้าบ่อยมากจริงๆ
เคยคุยเรื่องนี้กับวิวไหมคะแบบพี่ตูมตามจะต้องมาอย่างนี้ต้องมีข่าวกับวิวอีก
ไม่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 เรื่องนี้ไม่มีอะไรที่ต้องคุยค่ะ คือเมย์มองเป็นว่าเขาทำงานกันนะคือเขาต้องทำงานด้วยกันเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเรื่องงานเราจะไม่มาก้าวก่ายเพื่อให้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหรืออะไรค่ะ
อืมเหมือนอย่างเรื่องล่าสุดที่เราได้คู่กันคือ love scene เยอะมากแล้วถี่มากเรามีแบบ
เมย์บอกเต็มที่ค่ะ เพราะเมย์ถือว่าอย่างที่เคยพูดไปว่า ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยเขาทำได้ดี มันส่งผลต่ออนาคตเขา ถ้าเขาทำงานได้ดี มันดีกับตัวเขาค่ะ
อืมมีไป
ต้องขออนุญาตก่อนไหมคะ ไม่ไม่มีอะไรต้องขอค่ะ แต่เพียงจะบอกว่านี่นี่นี่เดี๋ยววีเล่นเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้มากกว่า
มีไปหาที่กองบ้างไหมคะ
หาที่กองไหม หาที่เคยมีค่ะ พอดีอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็แวะไปไปหาพี่อ้อมขนมไปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าคนเข้าใจผิดว่าเออการที่เราไปหาที่กองคือแบบเราไปคุมอะไรประมาณ
หุยไม่หรอกค่ะหนูไปแป๊บเดียว
เออ
เอาของเอาของไปให้ เอาของไปให้เสร็จแล้วก็เอาของไปให้เสร็จแล้วก็ลากลับค่ะ
พอมามีข่าวอย่างนี้เรายิ่งเรายิ่งกลัวขึ้นไหมครับแบบ
เออ
ไม่นะคะไม่ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร แต่แต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็มีคำถามวันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเมย์มองว่าเป็นเรื่องแบบไม่ใช่เรื่องซีเรียสค่ะ
เออไม่อย่างล่าสุดเห็นว่าคบกันมาห้าปีแล้ว
สองค่ะ
เออเออสองปีแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ happy ดีค่ะ
ตามบอกว่าอีกห้าปีจะแต่งงานกับเรา
โอ้ยก็ถ้าถามว่ารู้สึกไงก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็คืออยากจะขอบคุณเขาที่ทุกครั้งให้เกียรติเราเสมอ ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังให้เกียรติเสมอ
อืมเขามีมาพูดคุยเรื่องนี้บ้างไหมคะว่าเอออีก
เรารู้สึกว่ามัน
ก็มีคุยกันค่ะ
ห้าปี
ก็มีคุยคุยกันแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยคือเมย์และตูมตามเนี่ยจะคุยกันไปเลยว่า เราทำวันนี้ให้ดียังไงอนาคตมันก็จะดี
อืมมีเริ่มวางแผนกันไปบ้างหรือยังว่าเออจะ
โอ้ไม่ละค่ะอย่างที่บอกว่าก็อยู่กับปัจจุบันค่ะ
ทุกวันนี้โอเคไหมครับเรื่องความรัก
ดีนะคะ ดี
มีทะเลาะอะไรกัน
โหมีค่ะ คือเมย์ต้องพูดว่าเมย์ว่าทุกคู่มีอยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอกผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีความต่างกันอยู่แล้ว ต้องมีเรื่องแบบปรับจูนอะไรกันบ้างค่ะ
เห็นเรามีธุรกิจเขาก็ช่วยเราโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ก็ช่วยกันค่ะ เพราะว่าทางเหรอทางครอบครัวของคุณแม่ตูมตามน่ารัก
คุณพ่อคุณแม่มีเร่งไหมคะว่าเอออยากอยากอยากมีลูกสะใภ้แล้ว
อุ้ยไม่โอ้ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ใกล้วาเลนไทน์เรามีใครไปไหน
ก็ plan ยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องบอกว่าคือทุกครั้งไม่ว่าจะเทศกาลอะไรเนี่ยไม่ไม่ได้จะเอามาเป็นว่าจะมานั่งกดดันว่าจะต้องอะไรไปยังไงไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้ความสำคัญกับว่า ถ้าเขาว่างแล้วสะดวกทั้งคู่ก็เจอกันค่ะ
โอเคเนาะ